พี่น้องเอ้ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอดใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำสิค้นหา ใจประสงค์ต่อตั้งกะจังได้มาหาแว ใจประสงค์แน่วแน่กะจังมาพ้อพบกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องนายฮ้อยพาจวดครับผมมื้อนี้นายฮ้อยพาจวดครับนำเสนอเมนูนะครับ อาหารเช้านั่นก็คือกะเพราหมูเสียบไม้กะเพราหมูเสียบไม้ครับตั้งกระทะเรียบร้อยใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วครับใส่น้ำมันหมูแล้วครับเฮาใส่น้ำมันหมูนี่ครับมีแล้วครับหมูเสียบไม้เรียบร้อยแล้วนี่ครับอืมกะเพราก็เตรียมแล้วนะครับพริกก็ตำเรียบร้อยแล้วอ่ะครับมานี่มาทำการทอดเอ้ยเกี่ยวพริกกระเทียมกันนี่ครับนี่กำลังเอาโอ้หอมแบบนี้มื้อนี้เฮาใส่พริกแห้งนะครับเด้อเฮาใส่พริกแห้งพริกแห้งใส่เข้าไปเฮาจะเปิดไฟบ่แห้งปานใดเพื่อบ่ให้บักพริกมันไหม้นะครับเนาะบักพริกมันสิไหม้ไวนะเพราะมันเป็นบักพริกแห้งนี่นี่ครับนี่เอาจักหน่อยก็ค่อยเร่งไฟขึ้นจักหน่อยเร่งไฟขึ้นจักหน่อยเนี่ยโอ้ยหอมครับเริ่มหอมแล้วบัดเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้วเมื่อมันหอมจักหน่อยก็จังเอาอ่าหมูลงใส่หมูเสียบไม้ลงใส่อ่ะเตรียมน้ำสต๊อกไว้หมูเสียบไม้อ่ะครับหอมแล้วครับพริกหอมแล้วโอ้ยสุดยอดโอ้โหหอมกระเทียมหอมพริกแห้งมันจะมีน้ำมันหลายกว่าพริกสุกเลยครับเด้อนี่เอาหมูลงไปใส่หมูเสียบไม้ลงไปใส่นี่ครับกะเพราหมูเสียบไม้นี่ลงไปใส่เลยเอาสิว่าเห็ดไฟแห้งนะครับแล้วมันจะไหม้ก่อนนะครับถ้าเห็ดไฟอ่อนๆเห็ดไฟอ่อนๆไว้มานี่นี่ครับนี่กะเพราหมูเสียบไม้หมูนี่ได้ซื้อมาจากไสครับซื้อมาจากบ่าวนัดครับจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหมูเสียบไม้นี่นี่กะเพราหมูเสียบไม้เห็นไหมพี่น้องครับสุดยอดเลยโอ้หอมเป็นไห้ปะนี่พอให้แต่มันอยู่โตแล้วเขาก็จังเร่งไฟขึ้นจังหน่อยเพื่อให้น้ำหมูมันออกไหมครับให้น้ำให้น้ำนัวน้ำหมูมันออกอืมไปเขาก็สิเอา น้ำปลาร้าตากอากาศนะครับ น้ำปลาร้าตากอากาศมาใส่จังหน่อย เร่งไฟขึ้นจังหน่อยบัดนี้แล้วค่อยๆเร่งไฟขึ้นตลอด ไฟให้มันฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นนะครับ อ่ะนี่ครับ เร่งไฟขึ้นนี่เราเราเร่งไฟตลอด อ่ะ บ้านนี่ก็ไฟมันฮ้อนจังหน่อย ครับหมูมันก็สิเริ่มสุกเริ่มสุกมันก็สิมันคือคือมันสิเอาแม่ง เอาน้ำเอาน้ำนัวมันออกมาจากหมูหมักไหมครับนี่นี่เริ่มแล้วครับเริ่มมีเสียงแล้ว เริ่มมีเสียงแล้ว นี่ครับนี่ นี่ครับ หมูเสียบกะเพราหมูเสียบไม้ นะครับเริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเอา ย่างไปเอา น้ำปลาร้าตากอากาศจังหน่อยกัน อ่ะ นี่เอาใส่น้ำปลาร้าตากอากาศเรานี่คือโตชูโรงของเรา นี่ครับเนี่ย เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มเห็นป่ะมันมีน้ำมันออกมาแล้ว เอา โอ้หอมแล้วป่ะเนี่ยหอมป่ะเนี่ยเอาเข้าไป เอาเข้าไปป่ะเนี่ยเอาเข้าไป เป็นจังไหนป่ะเนี่ยเป็นจังไหนป่ะเนี่ยโอ้ย อ่าพูดนะครับ อืมอืม หอมแล้ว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 โอ้ย เขาก็ต้องรังสรรค์เมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆการรังสรรค์ เมนูเนี่ยเขาต้องคิดค้นไปเรื่อยๆนะครับผมกับเขาบ่จำเป็นต้อง แต่หมูสับอย่างเดียว นี่ครับนี่เขาเรียกว่าการทำ อาหารแบบศิลปะ นะครับเนี่ย มันต้องมีมันต้องมีอาร์ตไปปรับปนนะครับอาหารบ่แม่นว่าสิเฮ็ดทื่อๆอย่างเดียว อืมครับเนี่ย เขาหมักไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหมันคือหอมเป็นไห้แต่ <coughs> โอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกอีกละครับฝนตกพายุโนรูเข้ามานะครับบ่สามารถจะไปเฮ็ด เอาดอได้มันก็เฮ็ดอินดอ น้ำปลาร้าตากอากาศลงไปเห็นไหมเห็นไหม นี่พอละ อืม หอมเลยบ่ครับ โอ้โห อาโถ หอมแกะ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ย เอา บ้านนี้เห็นอะไรไป เทน้ำล้างครกลงไป น้ำล้างครก โอ้โหหอมจะรอเหมือน ป่าโถ มาปวดมาปวดแต่ โอ้น่ะโอ้น่ะบู๊ยควนขึ้นมา อ่ะ โอ้สุดยอดเลย บุน่ะ ขออนุญาตนะครับนะ <coughs> โอ้ยขออนุญาตนะ หันหน้านี้ก็เอ้ย วุ้ยนี่ขนาดว่าท่านได้ เอาหน้าลงไปได้นี่เอาสุกแล้วบัดนี้กะเพรายองเข้าไป กะเพรายองเข้าไป ยองเข้าไปอีก เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ อันนี้กินได้เลยได้ไหมนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าตาอากาศ ตัวเดียวแล้วครับสามารถที่คุ้ม นะครับรสชาติอาหารได้ ทุกเมนูแล้วครับเอาพอปิดไฟกึบเรียบร้อย เอ้ยบัดนี้ก็ขั้นตอนการกินเท่าตัวบัดนี้ เห็นไหมครับกะเพรา โอ้โห หอม ผมบอกแล้วว่าน้ำปลาร้าตาอากาศมัน นะครับ เป็นน้ำปลาร้าที่มีคุณภาพ เกรดพรีเมียมนะครับน้ำปลาร้าเกรดพรีเมียม โอ้โห มาเด้อครับมากินน้ำกันน้ำมันเด้อ นี่ เป็นจังไดครับพี่น้องครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม ปรับปรุงนะครับพัฒนา รูปแบบการเฮ็ดอาหารใหม่ๆไปเรื่อยๆนี่นะครับเขาว่า นวัตกรรม อาหารครับ เขาเรียกว่านวัตกรรม มาครับมา โอเคโอเค เอาสำเร็จเจอกันได้มากินด้วยกัน เอาละครับพี่น้องครับได้เวลากินแล้วเด้อบาดเด้อเรียบร้อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับกับข้าว จากการ นะครับผัดกะเพรา หมูเสียบไม้ นี่ครับเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วครับมานะครับเด้อ พริกน้ำปลากันนี้ โดยการใส่ น้ำปลาร้าตาอากาศ นะครับบ่ได้ใส่เครื่องปรุงตัวอื่น อันนี้ก็น้ำปลาร้าตาอากาศ นะครับอ่ะ อือหือ อืม อืมอืมกะเพราเสียบไม้เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว อืม อืม กินเข้าไปครับ ผัดกะเพราหมูเสียบไม้ อืม อืม ผักพร้อม อืม อืม มาครับมา อร่อย ลงตัวกลมกลม อ่า อ่ะ อืม อืม นะ อื้อหือหอม หอมน้ำปลาร้าตากอากาศ ที่มันซึมเข้าไปในหมู อืม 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 <laughs> จังอร่อยเหลือเกิน ผักสดตามมา ตามไปอีก อืม ตักข้าวพอประมาณ อืม อืม พริกน้ำปลา กระเทียม หมูเสียบไม้ตามไป อืมอืม เอา กะเพราหมูเสียบไม้ รสชาติ อร่อย อืม กินเราไปเนาะพี่น้อง มาแล้วครับเด้อบุได้อยู่ใกล้ กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มป่าคุ้มบอดคือแก่แกงหางป่านางบอดป่านหางฟารันจักรจันห้องป่านฟ้าสีดงบน แตกจนจนมวนซืนโฮเซลมีส่วนแอลซูแนวแอลระบาดล้อมฟอน มา อ่ะ อือหือ อือหือ หือ สุดยอด อืม กะเพราหมูเสียบไม้ ผักสด อืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินลองเบิ่งนะครับเด้อ หามันแซ่บแต่ผมว่ามันก็บ่ ผิดหวังเลยล่ะ อืม นี่ <laughs> คนเขาก็หาแต่แนวกินตัว แม่นบ่ครับ <laughs> หาเฮ็ดแต่แนวกินแต่ละมื้อแต่ละเว้น เอา เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ โชคดีสุขทุกคนนะครับเด้อขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง นะครับ กดติดตามให้กับช่องนายฮ้อยพาจวดนายฮ้อยพาจวดเสียบ่ลืมพระคุณของท่าน กราบขอบพระคุณอย่างสูงโชคดีทุกท่านนะครับผม นะครับคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ